แปลงร่างเป็น Heat Blast เลยครับโอ้โหโคตรเท่นะครับเดี๋ยววันนี้พุ่งไปดิครับโอ้โหมันบินได้แบบนี้เลยอะ เอาล่ะก็ตอนนี้เนี่ยช่องของเราก็มีระบบสมาชิกแล้วนะครับถ้าใครอยากมาเป็นชาว killer ด้วยกันนะครับผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากช่วยสนับสนุนช่องเนี่ยก็สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้เลยนะครับผมมากด Super Thanks ตรงนี้เลยฮะ เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะครับผมเราก็มี mod สุดเจ๋งมาเล่นกันนะครับผมนั่นก็คือ mod Ben เทนนั่นเองครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็น mod Ben เทนที่แบบว่าโคตรดีเลยครับเพราะว่ามันจะรวมกับ mod ไอเนี่ยที่ผมเคยรีวิวไปอ่ะแบบว่ามีซูเปอร์ฮีโร่นะครับไหนดูซิอ่ะ Hero Pack ครับผมคือมันจะเป็น mod ของฟรีซูเปอร์ฮีโร่นะครับเราสามารถลง add-on อย่างอื่นเนี่ยเพิ่มได้นะครับซึ่งนี้เนี่ยผมก็ลงเป็น Omnitrix นั่นเองนั่นก็หมายความว่าในตัวเกมของเราเนี่ยจะมีนาฬิกาแบบว่า Ben เทนแล้วนะครับไหนดูซิ Omnitrix ของเรานี่ไงหยิบมาเลยครับผมสำหรับอย่างแรกเลยเนี่ยวิธีการเปิดใช้งานก็คือคลิกขวาไปนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นแบบว่าการสวมใส่ Omnitrix แล้วครับผมไหนดูซิเฮ้ยคุณผู้ชมดูดิเห็นปะแค่รูปร่างนี่คือแบบรู้สึกว่าเป็น mod คุณภาพแล้วนะครับแต่ว่าทำไมพอเราใส่เนี่ยทรงผมมันเป็นแบบนี้วะตรงหัวเนี่ยมันหายไป layer นึงอ่ะโอ้โหทรงผมดูโล้นๆเลยไม่นะโอเคแต่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะซึ่งสายบนเนี่ยก็จะมีบอกนะครับผมว่ากด N เนี่ยเพื่อเปิดใช้งานนั่นเองครับไหนดูซิกดไปดิครับผมเจ้านี้นี่ตัวเราก็จะแบบตั้งท่าแล้วฮะรอตบนาฬิกานั่นเองเห็นปะตัวนี้มันก็ขึ้นมาด้วยนะครับผมโอ้โหเก็บรายละเอียดดีจัดอะเอาล่ะมาอย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวขออธิบายก่อนละกันนะครับอันนี้มันก็จะมีอ่าทั้งหมดสอง playlist นะครับผมซึ่ง playlist แรกเนี่ยก็จะมีอยู่สิบตัวนั่นเองครับอีก playlist หนึ่งก็จะเป็นแบบมีสิบตัวเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเอเลี่ยนมันก็จะไม่เหมือนกันนั่นเองครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบทำไมเขาไม่เรียงไปเลยนะเอาเป็นว่าเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าครับนั่นก็คือ Heat Blast นั่นเองซึ่งถ้าเป็นในเรื่องเนี่ย Heat Blast ก็เป็นตัวแรกเหมือนกันใช่ไหมล่ะเอาเป็นว่าเจ้าวันนี้สาม สอง หนึ่งแปลงร่างเป็น Heat Blast เลยครับโอ้โหคุณผู้ชมดูดิโคตรเท่นะครับแต่ลองบินดูซิโอ้โหคุณผู้ชมดูไฟดิเอาล่ะเรามาลองบินกันเลยดีกว่านะครับผมเจ้าวันนี้พุ่งไปดิครับโอ้โหคุณผู้ชมมันบินได้แบบนี้เลยอะอลังการจะจัดนะครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโคตรเท่อะดูดิเห็นปะนี่คือแค่เอฟเฟกต์ไฟตอนบินเนี่ยก็กินขาดแล้วฮะกับ mod อื่นเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองพลังกันเลยดีกว่านะครับเอาเป็นว่าอ่าขอลงก่อนละกันนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวคือเวลาบินอยู่เนี่ยกด shift ปุ๊บแบบมันก็จะลงมาแบบนี้เลยฮะไหนขอต่อยหน่อยดิต่อยไปนี่ก็จะเป็นหมัดไฟด้วยนะครับผมโอ้โหก็คือบอกว่าสามารถกินอาหารสุกได้เลยฮะช็อตนี้เนื่องจากเวอร์ชันนี้มันเป็นแบบ หนึ่งจุดเจ็ด อ่ะมันก็เลยยังไม่มีเนื้อแกะนะฮะอ่าน้องวัวอยู่ไหนวะบินหาน้องวัวแป๊บนึงฮัลโหลเฮ้ยเจอหมูว่ะได้อยู่ได้อยู่สวัสดีครับขอต่อยหน่อยนะนี่เป็นไงต่อยไปทำไมไม่ได้เนื้อสุกวะสงสัยตัวแรกเนี่ยมันจะแบบตายก่อนนะครับผมเอาล่ะแล้วถ้าคลิกขวาล่ะครับเฮ้ยเดี๋ยวคลิกขวาคือแบบปล่อยระเบิดไฟได้เหรอเฮ้ยแจ๋วอะเอาใหม่ดินี่สามารถยิงรัวๆได้เลยครับแต่ว่าเหมือนเป็นแค่ระเบิดนะครับผมไม่ถึงกับไฟป่าอะไรเงี้ยแล้วถ้ากดตัว V ล่ะครับนี่ก็จะเป็นแบบว่าการยิงลำแสงเลเซอร์นะครับเอ้ยไม่ใช่เลเซอร์ดิลำแสงไฟนะครับผมเฮ้ยอยากลองอ่ะแป๊บนึงนะสมมุติว่าเราเจอกับพวกแบบซอมบี้ละกันนะครับนี่ยิงพลังไฟเข้าไป มันก็จะโดนเผาแบบนี้เลยครับผมโดนไปดิแต่ว่ามันไม่สามารถยิงแบบรัวๆได้นะฮะอีกสักรอบนึงแล้วกันฟืบนี่ยิงไปแล้วถ้าเป็นพลังระเบิดล่ะระเบิดไปเลยครับนี่อันนี้ดูสะใจดีเหมือนกันนะเสียงมันแบบระเบิดตุ้มเลยอะสามารถ golem แป๊บหนึ่งนะครับผมขอลองพลังหน่อยเจ้านี้ช็อตไปดิครับนี่โอ้โห golem นี่คือแบบโดนผลักกระเด็นเลยครับเผาไปเออระเบิดด้วยนี่เป็นไงเจ็บหรือเปล่านะครับเจ็บหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวติดไฟแล้วครับผมเผามันไปเออแต่ว่าพลังของ Heat Blast เนี่ยอาจจะยังฆ่ามันไม่ได้นะครับซึ่งสำหรับตัวต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นไวมันนั่นเองคุณผู้ชมนี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับเวลาวิ่งก็จะแบบเหมือนน้องหมาครับผมโอ้โหเดี๋ยวนะวิ่งเร็วจัดเลยเนี่ยตัวนี้เนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมดูพลังกระโดดมันดิโคตรสูงฮะสมแล้วจริงๆที่เป็นไวมันนะครับผมนี่เป็นไงกระโดดได้พลิ้วจัดแล้วก็พลังเนี่ยผมว่าน่าจะแบบแค่ตบได้ฮะไหนดูซิตบไปโอ้โหเดี๋ยวนะตบทีตายเลยเหรอหรือว่ามันเจ็บอยู่แล้ววะลองใหม่นะครับเจ้านี้ตบซอมบี้ครับผมเอ้ยมันเหมือนเป็นการกัดเลยเนี่ยเออกัดมันไปดิกัดหมดครับผมไม่สนว่าลูกใครเออนี่กัดฮะตัวนี้เนี่ยมันไม่โชว์พลังอะไรเลยนะแสดงว่ามันได้ประมาณนี้แหละก็คือแบบว่าวิ่งกระโดดไวนะครับแล้วก็มีพลังกัดนะครับผมกัดน้องหมูไปเออประมาณสองทีตายฮะซึ่งสำหรับตัวต่อไปเนี่ยนั่นคือ Diamond Head นั่นเองครับผมเฮ้ยเท่ว่ะตัวนี้เนี่ยนี่เป็นไง Diamond Head ของเรานะครับดูแบบว่าตัวหนักจะจัดนะครับผมเอาล่ะทำอะไรได้บ้างคลิกขวาไปครับอุ้ยเดี๋ยวคลิกขวาเป็นการปาบอกว่าเพชรนะครับแต่ว่าในเกมเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นน้ำแข็งนี่แหละเฮ้ยแต่มันก็ดูแรงเหมือนกันนะดูดิปาไปครับปึ๊บนี้สามารถยิงรัวๆได้นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยไม่มี cooldown เลยเลยอะแล้วถ้าเป็นกดตัว V แล้วครับปึ๊บจัดไปเฮ้ยเดี๋ยวเป็นการชาร์จเหรอเหมือนตัวมือของเราเนี่ยมันจะเป็นแบบคมๆปะต้องลองนิดนึงนะครับผมนี่เห็นปะลองต่อยไปโอ้โหทีเดียวตายเลยอะกดตัว B นะครับตั้งการ์ดตั้งการ์ดเออไหนดูด้วยกันได้หรือเปล่านะครับอุ้ยเดี๋ยวตบไม่เข้าเลยอะแสดงว่าแข็งจริงครับผมสมแล้วที่มันเป็นเพชรนะครับอ่ะถอยก่อนถอยก่อนแล้วก็สำหรับตัวต่อไปครับผมนั่นคือ Accelerate นั่นเองนะครับนี่ตัวที่แบบว่าวิ่งไวๆอะครับผมอันนี้คือวิ่งปกตินะครับอันนี้ก็คือมันเร็วแล้วนะนี่มีหางด้วยโคตรแจ่มซึ่งตัวนี้เหมือนจะมีสองพลังนะครับกดตัว V ไปจะเป็นแบบว่า super speed นะครับโอ้โหคุณผู้ชมสายฟ้าขึ้นเร็วอ่ะขอลดเสียงแป๊บนึงนะครับผมรู้สึกว่าเสียงตอนที่มันวิ่งเนี่ยเขาก็ดังเลยเอาใหม่เจ้านี้นะครับอันนี้คือวิ่งปกตินะกด sprint ไปอีก ไวอย่างกับ The Flash นะคุณผู้ชมหรือว่าจริงๆมันคือ The Flash วะซึ่งกดตัว B เนี่ยจะเป็นอ่ะ slow motion นะครับนี่ก็คือแบบว่ามันเร็วนี่แหละแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันจะ slow มากๆเลยครับคุณผู้ชมดูเห็นปะเราเห็นแบบเงาที่เราวิ่งมาด้วยอ่ะเฮ้ยมันจะเฟี้ยวเกินไปหรือเปล่าเห็นปะเนี่ยมันมีท่าทางด้วยเอาเป็น super speed แล้วกันนะครับช็อตนี้กดตัว V ไปครับผมเอ้ยหรือมันต้องคืนค่าก่อนวะอ๋องี้ซึ่งพลังความเร็วนี้เนี่ยทำ damage ได้หรือเปล่านะครับชนไปก่อนเอ้ยชนแล้วไม่มีอะไรว่ะน่าจะไว้แบบเคลื่อนที่ไกลเฉยๆแล้วกันนะฮะแล้วก็ตัวอย่างต่อไป Grey Matter นั่นเองคุณผู้ชมนี่ไงตัวจิ๋วเลยฮะโอ้ยตัวนี้มันจะทำอะไรได้วะเนี่ยปกติความสามารถพิเศษเนี่ยมันคือความฉลาดเฉยๆอะโอ้โหคุณผู้ชมเทียบไซส์ฮะกลายเป็นแบบตัวจิ๋วจริงๆอะน่าจะทำอะไรไม่ได้เลยครับผม <laughs> ไม่รู้จะแปลงร่างเพื่ออะไรนะงั้นก็ต่อเลยนั่นคือ Four Arm นั่นเองครับนี่ตัวนี้แบบดูบิ๊กเบิ้มขึ้นมาเลยฮะเดี๋ยวลองเทียบกับขนาดลุง villager แล้วกัน villager ของเราวางไปฮะนี่ประมาณนี้ครับผมโอ้โหเนี่ยตัวโคตรใหญ่ซึ่งสามารถกดตัว V ได้นะครับตัว V แล้วก็คลิกขวาไปโอ้โหเนี่ยเป็นการทุบพื้นว่ะคุณผู้ชมเกิดเป็น shockwave ฮะคลื่นกระแทกครับผมนี่ตายเลย โอ้โคตรแรงเดี๋ยวเราไปตัวอื่นบ้างละกันนะครับอย่างเช่น creeper ครับผมเอาล่ะ creeper โดนคลื่นกระแทกซะหน่อยไหมล่ะ ตายเลยฮะแล้วก็กดตัว B เนี่ยคลิกขวาเหรอคืออะไรอ่ะเฮ้ยเป็นการบอกว่าเสกระเบิดนะครับผมคืออะไรไม่รู้อาจจะเป็นแบบต่อยอากาศก็ได้ต่อยแล้วก็ระเบิดนะฮะซึ่งถ้าเราต่อยปกติเนี่ยมันก็ดูแรงเหมือนกันนะทีเดียวตายเลยเหรออ๋อไม่ใช่สองทีตายแต่ว่าแรงจริงอะไรจริงครับเอ้ย Enderman ไปไหนวะน่ะเอเลี่ยนอย่างต่อไปนะครับ Stingfly นั่นเองนี่ตัวนี้ก็แบบเป็นแมลงที่พ่นพิษได้นะครับไหนลองบินดูซิอ่านี่มันก็จะเป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชมแอนิเมชันปีกบินนะครับนี่ลองพุ่งดูก็บินได้ถือว่าเร็วอยู่นะครับผมแต่ว่าเหมือนจะไม่เท่า Heat Blast เลยปะไม่แน่ใจครับผมแต่ว่าลองยิงดิเจ้านี่ยิงไปคืออะไรยิงเมือกปะปึ๊บอ๋อนี่ไงเป็นเหมือนแบบว่ายิงน้ำกรดหรือเปล่าแล้วทำไมแกะไม่เจ็บวะอ๋อนี่ไงเจ็บแล้วเจ็บแล้ว <laughs> เมื่อกี้อาจจะ bug นิดนึงนะครับนี่ยิงเข้าไปโดนพิษครับผมและมันจะตายได้หรือเปล่าอยากรู้แค่นี้แหละเฮ้ยเฉยเฮ้ยมันไม่ค่อยแรงเลยคุณผู้ชมพิษนี้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ฮะแต่ก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับเพราะว่ามันสามารถบินได้เร็วมากเลยนะแล้วก็เนี่ยยิงไปครับผมเอาล่ะตัวต่อไป Ripjaw นั่นเองนะครับอันนี้คือแบบเอาไว้ว่ายน้ำเลยใช่ไหมเนี่ยนี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยเรามาลองกันดูดีกว่านะครับว่ามันจะว่ายน้ำได้เร็วแค่ไหนลงไปเลยคุณผู้ชมจัดไปฮะเอ้ยเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าเองว่ายน้ำไม่ได้อะโอ้นี่ไงได้แล้วได้แล้วมันต้องกด spacebar นิดนึงนะครับนี่กลายเป็นแบบเหมือนนางเงือกอะเฮ้ยแต่ว่ามันได้แค่นี้เองเหรอทำไมมันดูว่ายน้ำได้แป๊บเดียวเองฮะว่ายน้ำไปนี่ประมาณนี้ครับผมเฮ้ยอย่างไวอะคุณผู้ชมดูดิโคตรเท่เลยฮะซึ่งถ้าอยู่ในน้ำเนี่ยอาจจะตบแรงด้วยหรือเปล่ากี่ทีตายครับสามทีเหรอแรงไม่เท่าเพื่อนเท่าไหร่ฮะแต่ว่าไอ้ร่างนี้เนี่ยโคตรเท่เลยและตัวอย่างต่อไปนั่นคืออัปเกรดนั่นเองฮะไหนดูซิอัปเกรดเนี่ยทำอะไรได้นะครับผมเฮ้ยแต่เท่ว่ะตัวนี้เนี่ยอย่างแรกเลยกดตัว V นะครับเฮ้ยเป็นอะไรอ่ะการชาร์จเหรอโอ้โหชาร์จลำแสงคุณผู้ชมแล้วก็ยิงไปแบบนี้เลยครับลำแสงสีเขียวเนี่ยผมนี่โอ้โหแต่ว่ามันยิงได้แป๊บเดียวเองอ่ะเอาใหม่ชาร์จฟืบแล้วก็ยิงไปฮะนี่ตายให้ skeleton มันโดนบ้างดีกว่านี่วาง skeleton ไปครับผมแล้วก็ชาร์จพลังเลเซอร์ยิงไปดิครับมันจะฆ่า skeleton ได้หรือเปล่านี่ยิงไปนี่ตายแล้วผมแล้วก็จะมีเป็นร่างแบบว่าของเหลวเหรอกดตัว B ไปครับเออว่ะนี่ไงอันนี้คือของเหลวเหรอมันเหมือนกลายเป็นควันเลยนะหรือมันต้องลงพื้นหรือเปล่าฟืบเนี่ยก็คือแบบว่าเหลวกลายเป็นควันไปเลยฮะอนาคตอาจจะแบบทำให้มันดีกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาทำไว้แค่นี้ไงเอาล่ะกลับร่างได้ไหมนี่เป็นร่างนี้ครับผมซึ่งพลังเนี่ยมันจะได้แค่นี้ฮะคลิกขวาก็ไม่มีอะไรนะครับผมซึ่งตัวสุดท้ายของ playlist แรกเนี่ยนั่นคือ Ghost Freak นั่นเองนี่กลายเป็นผีครับผมเห็นปะสามารถลอยได้นะครับกลายเป็นวิญญาณไปแล้วซึ่งตัวนี้มันสามารถทรยศเราได้หรือเปล่าวะเพราะในเรื่องเนี่ยมันทำนะฮะเอาล่ะอย่างแรกเลยกดตัว V นะครับผมคืออะไรอ่ะไม่แน่ใจว่ะแล้วกดตัว B ล่ะครับเฮ้ยอันนี้คือแบบเป็นร่างล่องหนว่ะสามารถทะลุได้นะครับโอ้โหเป็นโหมดแบบว่า spectator อะไรเงี้ยสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วด้วยนะคุณผู้ชมดูดิเห็นปะความเร็วเนี่ยไวจะจัดนะครับปึ๊บอ่าขึ้นมาด้านบนแล้วกันสามารถทำอะไรได้อีกฮะต่อยได้ปะในร่างนี้เนี่ยต่อยแกะเอ้ยต่อยไม่ได้ว่ะลอยได้อย่างสมบูรณ์เลยฮะกดตัว B เพื่อกลับมาเหมือนเดิมนะครับผมกดตัว N ล่ะเอ้ยเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะกดตัว F นะครับก็จะเป็นการล่องหนนั่นเองอันนี้คือแบบล่องหนแบบหายจริงอ่ะ <laughs> หายวับเลยครับผมแต่ว่าน่าจะสามารถต่อยได้นะนี่ไงต่อยไปดิครับนี่ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็ยังเหลือ playlist หนึ่งนะครับผมเริ่มจาก Cannonball เลยครับนี่ไหนลองดูสิน้อง Cannonball ของเรานะครับเอ้ยน่ารักอะสามารถกลิ้งได้หรือเปล่านี่แค่กดวิ่งเนี่ยมันก็จะกลิ้งแบบนี้แล้วนะครับซึ่งอยากรู้ damage เลยว่ะนี่นี่นี่ Cannonball นะครับเราจะกลิ้งไปทับ creeper ครับผม สาม สอง หนึ่งพุ่งไปดิครับตายหรือเปล่านี่ชนหมดอ้าวเดี๋ยวนะไม่เจ็บเหรอเอ้านึกว่าจะเจ็บ <laughs> เฮ้ยผู้ชมมันกลิ้งได้เฉยอะโอ้จบเลยเอาเป็นว่าแบบเราต้องแอบต่อยเอานะครับนี่ทำแบบนี้เนี่ยพอได้อยู่นะโหจบเลยคุณผู้ชมน้องแคนนอนบอลเนี่ยยังไม่มีพลังนะครับแต่แค่แบบกลิ้งได้เฉยนะตัวต่อไป วาย วาย นะครับผมไอตัวแบบเถาวัลย์อะไรเงี้ยนี่หน้าตาดูแบบค่อนข้างเท่เลยฮะสามารถทำอะไรได้บ้างอย่างแรกเลยกดตัว V ครับผมเอ้ยเดี๋ยวมันจะเป็นการแบบยืดแขนแล้วก็ตบนะครับเฮ้ยดูดิยืดแขนได้โคตรไกลอะตบไปฮะชืบนี่เจ็บหรือเปล่าเจ็บหรือเปล่ามันดูต่อยแบบน่ารักมากเลยนะแล้วถ้าเป็นกดตัว B ล่ะฟืบลองดูฮะเอ้ยสามารถดึงได้นะครับผมดูดิโอ้โหลากคอ creeper มานี่เลยไม่มันจะโหดไปหรือเปล่ากดอีกทีนึงก็คือปล่อยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวมันจมใต้ดินเลยอะแล้วก็ทีนี้เนี่ยกดตัว N ไปฮะคืออะไรอ๋อเป็นการสลับแขนเหรอมีสองโหมดอะไรเงี้ยเออว่ะอันนี้คือแบบแขนยาวนะครับอันนี้แขนสั้นครับผมตัวต่อไปฮะ werewolf นั่นเองเบนวูฟครับผมไหนดูซิไอ้เจ้าเบนวูฟเนี่ยทำอะไรได้บ้างฮะเฮ้ยแต่ว่าหางน่ารักอะคุณผู้ชมดูดิเอาล่ะเบนวูฟนะครับกดตัว V ไปเอ้ยเดี๋ยวมันมีพลังไม่ใช่เหรอทำไมพลังไม่ออกมาวะฮัลโหลเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเห็นเวลาวิ่งเนี่ยมันกลายเป็นท่าแบบนี้ด้วยครับโอ้โหกระโดดโคตรไกลแต่ว่าไม่เห็นใช้พลังได้เลยอะน่าจะเป็นแบบว่าการตะโกนนะครับแต่ตอนนี้ใช้ไม่ได้ว่ะต่อไปตัวอะไรเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวไอตัวมัมมี่เหรอโอ้นี่มีแบบผ้าลอยอยู่ด้วยฮะไหนดูซิมัมมี่ทำอะไรได้บ้างเริ่มจากกดตัว V ก่อนเลยนี่จิ้มครับผมเอาผ้าจิ้มนะครับตายดิเออนี่จิ้มไปจิ้มไปนี่แน่นี่แน่ตายซะเรียบร้อยฮะแล้วก็กดตัว B ครับผมนี่ก็จะเป็นการลากคอ creeper อีกแล้วแล้วก็ปล่อยนะครับลากขึ้นมาปล่อย <laughs> เหมือนเราเล่นกับมันเลยว่ะซึ่งกดตัว N เนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดอีกแล้วนะครับก็คือแบบเอาผ้าออกมานะครับผมแล้วก็สามารถเก็บได้ฮะเอ้ยนี่คืออะไรอ่ะกลายเป็นควันได้ว่ะ <laughs> โอ้คุณผู้ชมก็คือแบบไหลเหมือนอัปเกรดเลยอ่ะแล้วก็ตัวอย่างต่อไปนะครับแฟรงเกนสไตน์นั่นเองก็จะไปลากซอมบี้แบบนี้เลยครับกดตัว V ไปครับผมยิงไม่ได้อีกแล้วเหรออ๋อหรือว่าเราต้องคลิกขวาหรือเปล่านี่ไงตอนแรกมันจะเป็นการชาร์จนะครับแล้วก็คลิกขวาไปเป็นเหมือนว่าฟ้าผ่านะครับผมโอ้ยเดี๋ยวนะยิงใส่หมูมันกลายเป็น pig zombie เลยอ่ะอ๋อหรือว่าไอตัวที่แบบยิงไม่ได้แบบ werewolf เนี่ยเราต้องคลิกขวาเองวะเออว่ะเอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้กลายเป็นชาร์จ creeper ด้วยฮะเออนี่มาชาร์จ creeper เหรอขออนุญาตลองเป็นวูฟใหม่นะครับผมเอาตาโซนิกแล้วก็คลิกขวาไปนี่ไงปล่อยพลังได้จริงด้วยนะครับจะเป็นแบบว่าพลังคลื่นกระแทกครับผมใช่บอกว่าเนี่ยปากมันจะเปิดแบบเนี้ยและตัวอย่างต่อไปอัพชาร์กนั่นเองนะครับไอตัวที่แบบสามารถกินได้ทุกอย่างนะครับผมดูดิอ่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันกินได้หรือเปล่าผมว่าไม่น่าได้ว่ะดูจากสภาพแล้วเนี่ยขอลองแป๊บนึงฮะคลิกขวาไม่ได้นะครับต่อยไปต่อยก็ไม่แรงนะครับผมน้องอัพชาร์กยังไม่มีพลังเลยเลยโอเคงั้นก็ตัวต่อไปฮะตอนนี้คือแบบมีแค่น่ารักอะดิโต้เหรอตัวอะไรวะโอ้ยตัวที่แบบมันแยกร่างได้หรือเปล่าไอ้ตัวนี้เนี่ยไม่ชัวร์ฮะกดตรงนี้ไปนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวงงว่ะคือกดไปเนี่ยมันขึ้น W มานะครับแล้วไงอะไม่เห็นแยกร่างได้เลยงงว่ะโอเคช่างมันแล้วกันตัวต่อไปนะครับไอไกนั่นเองเฮ้ยตัวนี้เนี่ยผมว่าโหดแน่เลยเอาล่ะจากวันนี้นะครับเราจะลองวาง creeper แล้วกด V ไปครับผมโอ้นี่ไงจะเป็นการปล่อยเลเซอร์ครับนี่เหมือนที่เราเคยเห็นนะเลเซอร์แบบแสบตาจะจัดนะครับเฮ้ยทำไมมันสว่างจังวะเลเซอร์นี้เนี่ยโอ้โหเขียวจีเลยลองลุงวิลเลเจอร์บ้างฮะไหนลุงวิลเลเจอร์โดนเลเซอร์หน่อยไหมครับนี่โอ้โหเลือดสาดเลยโหดจังอะกระเด็นไปนู่นเลยคุณผู้ชมพลังเลเซอร์ปล่อยไปนี่ตายฮะอุ้ยบินได้เลยอะตัวต่อไปครับผมนั่นคือเวบิ๊กนั่นเองตัวนี้คือแบบพี่ใหญ่ของเราเลยฮะหรือว่าอุลตร้าแมนนั่นเองนะตัวโคตรใหญ่อะซึ่งเวลาที่เราเดินเนี่ยมันก็จะช้านะครับผมก็คือสมกับขนาดตัวแล้วเราสามารถตบแบบนี้ได้ไหมโอ้โหตบยัง slow เลยเหรอแต่ว่า ต่อยหมัดเดียวตายนะครับดูดิต่อยได้ไกลด้วยนะอ่าสมมติว่าตรงนี้เนี่ยเป็น iron golem แล้วกันมันจะทีเดียวตายหรือเปล่าต่อยไปเลยครับสองทีสามทียังไม่ตายสี่ทีตายว่ะโหดอยู่โหดอยู่ซึ่งไอตัวนี้เนี่ยมันก็ต้องแบบสามารถยิงพลังได้ใช่ไหมล่ะเอาละฮะสามสองหนึ่งเตรียมท่าแล้วก็ปล่อยพลังไปโอ้โหลำแสงโคตรใหญ่เลยผู้ชมดูใหม่นะตั้งท่าแบบนี้นะครับพลังอุลตร้าแมนยิงเข้าไปครับผมดูสีดิสีแบบว่าสุดจัดอะโอ้โหแสบตาจัดครับผมมีตัวอะไรที่ใหญ่กว่านี้ไหมเออว่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับตัวที่ไซส์เท่ากันใช่ไหม Giant ไงมันมีอยู่ในเกมไม่ใช่เหรอเจอแล้วคุณผู้ชมโอ้โห Giant ยังตัวเล็กเท่านี้น่ะแสดงว่าเราเนี่ยตัวยักษ์มากเลยนะครับเตรียมท่าครับผมยิงใส่ Giant เข้าไปตายหรือเปล่าไม่ตายว่ะเอ็งถึงเหมือนกันนะเนี่ย Giant อีกสักรอบนึงเออโดนเข้าไปครับนี่เรียบร้อยครับผมไซยักษ์ก็ต้องแบบสู้กับมอนไซยักษ์ครับและตัวสุดท้ายเลยคืออะไรอ่ะเฮ้ยตัวนี้คุ้นๆนะเหมือนว่าจะเป็นพลังสายฟ้าหรือเปล่าฮะขอ creeper ก่อนเลยครับผมยิงเข้าไปนี่ไงจะเป็นเลเซอร์สีฟ้านะครับซึ่งยิงออกมาจากตรงเนี้ยสองแง่งของเราครับผมคือมันเป็นหูหรือเปล่าไม่แน่ใจนะยิงเข้าไปครับนี่ creeper บินได้เลยครับผมโอ้โหบินไปอย่างนี้เลยอ่ะซึ่งเอเลี่ยนแต่ละตัวเนี่ยคือพลังโหดจริงๆนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราคืนร่างดีกว่ากดตัว N ครับผมปุ๊บแล้วก็ reverse ใช่ไหมเนี่ยกลับมาเป็น ParKilleRz นะครับรู้สึกสุดยอดมากเลยว่ะ Omnitrix เวอร์ชันนี้เนี่ยคือแบบพลังแต่ละอันเนี่ยเอฟเฟกต์มาดูอลังการมากเลยนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเล่น mod นี้เนี่ยลิงก์โหลดก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมสามารถไปโหลดมาเล่นได้เลยฮะสำหรับคลิปนี้คงเป็นเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ